ครับ และพายเรืออยู่กำลังพายเรืออยู่งับ หืม ไม่คิวไปพายเรือหรือว่าคุณเจ๋งพายเรือ ทุกคน ตาผมบวมอ่ะ ข้างเนี้ย แดงแป๊ดเลย เมื่อวานไปบ้านพี่ยศมาเราไม่รู้อะไรเข้าตาเคืองตามากเลยไปหาหมอมาแล้วครับ กดปุ่มผิดไหมคะตั้งแต่ตามมาเพิ่งเห็นมาไลฟ์นั่นน่ะสิ เมื่อกี้คุยกับคุยกับพี่ยศอยู่เลยว่า เออ ไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้วอะลืมไปเลยว่าไลฟ์ได้แล้ว ฝนตกหนักมาก ที่นั่นที่ไหน ใช่ที่รักหรือเปล่าแห่หยอก แต่บ้านผมอยู่แล้วนะ ใช่ค่ะ ลืมปิดเสียงโทรศัพท์แล้วตื่น ก็คือตื่นด้วยเสียงผมเนี่ยเหรอ ต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลขึ้นแล้วนะ อุ๊ย คุณเตยส่งแมวมาเหรอครับ ผมไม่เห็นน่ะ แมวมัน เป็นรูปยังไงแล้ววะ อืม อ๋อเจ๋งพายเรือ พายเรือตอนเนี้ยนะ พายุเข้านะ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมตาไม่เท่ากัน ใช่ ไปหาหมอมาแล้ว หมอ หมอบอกว่า แล้วไปขยี้มันทำไมขนาดนั้น จริงๆไม่ได้ขยี้นะ ผมแค่กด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 มันเฉยๆ ความน่ารักของไมคิวหรือเปล่านะ ก็ ก็ครับ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยฮะ ลบหลู่ตีจูเอี้ยไหมคะ อาจจะใช่ก็ได้ ชอบไปล้อเล่นด้วย แล้วก็มีคนเห็นบ่อยด้วยนะตีจูเอี้ยบ้านนั้นน่ะ ไม่ใช่ค่ะลุง ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงว่าบ้านอยู่ไหนนะคุณอันด้า นี่น่าจะรอบที่สามหรือรอบที่สี่ในการมาไลฟ์ของแบบใช่ เออ นั่นน่ะสิ อยากมาให้บ่อยกว่านี้ครับ เพราะว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยได้คุยกับทุกคนเลย ก็จะ จะมาไลฟ์ทุกวันพระแทนตาต้าไปก่อนช่วงหนึ่งนะครับ มีหวีบ้างไหม <laughs> เออ หมายถึงว่านั่งลูบหัวอยู่นานแล้วใช่ไหม ทำไมหัวยุ่งไม่ไปหวีเนาะ ต้องให้หมอตี ให้ครูตีก็ได้ครับ ขอแสดงความยินดีกับการเปิดบ้าน Pym Official ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกการ support นะครับ ขอบคุณทีมแอดมินด้วย มีใครบ้างผมยังไม่รู้เลย แต่ว่าก็คือขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ หวังว่า จะอยู่กันไปนานๆ ไม่ต้องรักมากแต่รักกันไปนานๆแล้วกันนะครับ จะพยายามทำตัวให้ดีที่สุด อืม ผมจำได้ครั้งแรกที่ญี่ปุ่น เอ้ย จริงเหรอ ผมไลฟ์ที่ญี่ปุ่นเหรอ ไม่ ผม ครั้งแรกน่าจะที่เกาหลีป่ะ ผมจำได้ว่าเอออยู่ในอยู่ใน Airbnb แล้วก็ไลฟ์อยู่สักแป๊บหนึ่งวิสีฮานอวอซีฮวานีแปลว่าอะไรนะ <laughs> แปลว่าอะไรนะฮะ กรุณาไลฟ์บ่อยๆ และลงรูปเยอะๆนะครับ อันนี้หมายถึงพี่ยศฝากพูดมาใช่ไหมครับ เพราะว่าเฮียแกพูดประมาณนี้บ่อยเหมือนกันนะฮะ จริงอะมาทุกวันพระ ใช่ ก็ตาต้าบอกว่าจะมาทุกวันพระใช่ไหม แล้วน้องมาไม่ได้ผมมาแทนนะครับ แต่จริงๆวันนี้วันโกนนะ พรุ่งนี้วันพระ ใครไปทำบุญกันไหม โดนเด็กต่อยอดต่อยเพราะมาป่วนบ้านเขาหรือเปล่าคะ จริงๆน่าจะไม่ใช่เด็กบ้านเด็กบ้านต่อยอดครับ น่าเป็นเจ้าที่บ้านต่อยอด เพราะผมแซวบ่อยมากเลย หล่อจังขอบคุณครับคุณเจเจ อยากรู้เลยค่ะมีใครบ้าง นั่นน่ะสิผมก็อยากรู้ครับ อ๋อ แล้ววันนี้เป็นวันพระคุณเจ๋งก็เลยออกมาได้ใช่ไหม สักที่จำไม่ได้แต่ต่างประเทศ ทุกคนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะไม่อยู่อีกแล้วนะ เดี๋ยวจะไปไลฟ์ที่ต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าหวังว่าจะมีโอกาส ไม่ใช่วันพระก็มาได้นะครับพี่พีมครับ รู้สึกว่ามาวันพระมันก็พิเศษดีนะ เหมือนแบบ มีบุญกุศลจากคนนับร้อยนับล้านนะฮะ สวดมนต์กันแล้วก็ทำให้เน็ตบ้านผมมันเร็วขึ้น แอดมินบ้านมีเป็นร้อยคนเลยครับ อ๋อ แต่ใช้ account เดียวกันใช่ไหมฮะ ผัดกันเข้ามา ไปประเทศไหนคะ ไปจีนครับ ไปเซี่ยงไฮ้ครับ พอดีหลานผมเนี่ย เขาอยากไปดิสนีย์แลนด์ อืม แต่ว่าเพิ่งสองขวบนะ ผมไม่รู้ว่าแม่มันหรือว่า หรือว่าตัวน้องเขาอยากไปนะครับ ก็พาไปครับผม เดินทางบ่อยมาก ใช่ เดือน อาจจะเป็นดวงก็ได้ ดวงบอกว่าปีนี้จะเหนื่อยกับการเดินทาง ก็เลยใช้ความหมายของดวงในการเดินทางไปเที่ยวดีกว่านะครับ ไม่อยากไปทำงานนะเหนื่อย เดือนนี้ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ เดือนนี้เดือนเมษค่ะ เมษา วันไหนพี่พีมาไลฟ์ก็พิเศษแล้วค่ะ ขอบคุณนะครับ พิเศษใส่ไข่นะครับ แพรบินคืน สิบหก มีโอกาสเจอพี่พิมพ์ที่สนามบินไหมคะ พี่บินเช้า สิบเจ็ด ครับ คุณแพรไปไหนอีกเนี่ย เข้าดิสนีย์แล้วไลฟ์เลยนะครับ ขอดูด้วย น่าจะเบื่อนะ เพราะว่าต่อคิวน่าจะนานพอสมควรนะครับ อยากไปซูโทเปีย เออ อันนี้ก็คือ request เลยว่า อ๋อ อยากไปดิสนีย์แลนด์ใช่ไหม ขอไปเซี่ยงไฮ้ได้ไหม อยากไป ดูซูโทเปีย จริงๆ ซูโทเปียเป็นการ์ตูนที่ผมชอบ อืม จะบอกว่าที่สุดไหม อาจจะไม่ใช่ แต่ว่าเออ เป็น เป็นการ์ตูนที่ชอบมากเรื่องหนึ่งเลยครับ ไปญี่ปุ่น อ้าว คุณเจ๋งลงเครื่องสิบเจ็ด เช้าหรือเย็นฮะ ถ้าเช้า แวะมาขาออกได้นะครับ สิ้นเดือนไปเซี่ยงไฮ้ นี่เห็นไหมคุณพี่แพรก็ เดินทางบ่อยไม่แพ้ผมเลยนะฮะ แล้วคุณเจ๋งไปไหนมาครับ ไปเที่ยวไหนมา จริง เพราะหลานสองขวบเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่ามันไปแล้วมันจะจำได้ไหม ว่าไปไหนมาไปเที่ยวไหนมา ผมว่า อืม พ่อแม่มันนั่นแหละ มันไม่ได้ไปไหนกัน จริง พี่แพรอาจจะเป็นผู้ถือหุ้นสายการบินใดสายการบินหนึ่งก็ได้นะ อ๋อ ไม่ได้ไปเที่ยวไปติ่ง ภารกิจของคุณคือการติ่งนะครับ ไปทำงานที่สุราษฎร์กับหาดใหญ่ จริงปะเนี่ย จังหวัดหาดใหญ่อยู่ไกลกับจังหวัดสุราษฎร์ไหมครับ หนูก็บินค่ะเป็นนก ขอบคุณครับ เป็นนกพันธุ์อะไรฮะ หาดใหญ่เป็นอำเภอ ก็ใช่แหละ แต่คนหาดใหญ่บอกว่าเขาไม่ใช่คนสงขลานะ เหมือนคนพัทยาบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นคนชลบุรี ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเออเขาน่าจะแยกเป็นประเทศ ต่างหากครับ พันธุ์ใหม่ค่ะ พันธุ์อันดา สวัสดีลุง สวัสดีครับ คุณต่อมแต้ม วันนี้มาเจอกันดึก ผมอาจจะอยู่ไม่นานนะ เพราะว่า หมอบอกว่าอย่า อย่า อย่า อย่าใช้ตาเยอะ ก็เลยคิดว่าเออมาไลฟ์ก็คงไม่ได้ใช้ตาเท่าไหร่ ใช้ปากเยอะหน่อยนะครับ สุราษฎร์ไปหาดใหญ่ใช้เวลาขับรถห้าชั่วโมง อืม เพิ่งเถียงกับพี่ยศเอง ว่าสุราษฎร์กับหาดใหญ่ไกลกันแค่ไหน ซึ่งเถียงกันทำไมก็ไม่รู้ แล้วคุณเจ๋งก็เออไปสุราษฎร์กับหาดใหญ่ จะเลิกเดินทางออกนอกประเทศแล้วค่ะ รู้สึกว่าเดินทางบ่อยเกิน อืม จริง เดินทางบ่อยจริง ใครแซวผมก็คือแซวพี่แพรพี่แพรบ่อยกว่าผมอีก คิดถึงลุงนะ ต่อมแต้มก็มาเจอกันบ้างนะครับ ไม่ได้มาเจอกันนานแล้วเนาะ เจ๋งกับพี่พิมพ์บินสิบเจ็ดผมบินสิบแปดไอ้คุณทีมไปไหน พี่ไม่ประคบเหรอคะ เดี๋ยวหมอบอกว่าให้ประคบน้ำแข็งไว้ครับ แต่ว่าให้ประคบตอนนี้เลยไหมนะเพิ่งหยอดตาเองหมอให้ยาหยอดตามาทั้งหมดสี่อัน แบบ เอออีกอันหนึ่งผมเอาไปเก็บแล้ว แต่หมอให้มาเยอะมาก อันนี้หยอดทุกสองชั่วโมง อันนี้หยอดวันละสองครั้ง อันนี้หยอดก่อนนอน แล้วก็น้ำตาเทียมอีกกล่องใหญ่ๆกล่องหนึ่งครับ แต่เดี๋ยวใช่ เดี๋ยวจะก่อนจะนอนว่าจะไปประคบสักแป๊บหนึ่ง ใช้ใจแทนได้ไหมครับ จริงคุณพีคุณทีม โจทย์ไว้เลยเขาไปไหนอีกก็แคปอันเนี้ยครับ ส่งไปให้เขาดูนะฮะ วันนี้แบตร่างกายหมดได้เห็นลุงไลฟ์ก็หายแล้ว โอ้อ่ะสู้ๆนะครับ มีปัญหาอะไรขอให้ฝ่าฟันไปได้หมดทุกอย่าง เอ้ยเออใช่ วันนี้ไป วันนั้นคุณ เพื่อนคุณน่ะ เขาบอกว่าเขาจะไปสอบ แล้วคุณบอกว่าคุณก็จะไปสอบอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยปะ อีกสามปีจะมีเพิ่มที่กระบี่ด้วย โอ้กิจการใหญ่โตนะฮะ เอ่อ ถ้า ถ้ามีกำไรเหลือสามารถ support ต่อยอดได้นะครับ จดว่าจะไม่เดินทางออกนอกประเทศ เออ พี่พิวมันแถมมูอ้อมน้อยไหมคะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปดูมวยที่อ้อมน้อยเลยครับ หยอกหยอก ไม่ได้ไปเลย นะปกติไปนครปฐมเยอะสุดคือไปกินหอยทอดที่องค์พระกับลูกชิ้นกุ้งฮะ คุณทีมไปทำอะไรบุรีรัมย์ครับ มากรุงเทพมั้งซีจริง พี่แพรน่าจะเป็นผู้ถือหุ้นของสายการบินใดสักแห่งหนึ่งนะฮะ พี่พิมพ์เกิดวันไหนหนูจะจดไว้เกิดวันศุกร์จ้า ถ้าน้ำตาเทียมไม่ใช้ทางนี้รับบริจาคนะคะ ได้เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเอาไปให้ เพราะว่าหมอให้มากล่องใหญ่ๆเหมือนกัน มีน้ำตาเทียมที่เป็นเจลด้วยครับ หมอให้ให้มาเป็นเจลแล้วก็ทาแปะไว้เลยตอนนอน ติดฝนสองชั่วโมงมาเจอน้ำท่วมอีก ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ เมื่อกี้ผมมองไปนอกหน้าต่างยังเห็นแถวนี้รถติดอยู่เลยอะแถวหน้าบ้านผมอะแล้วก็มีอุบัติเหตุเยอะด้วยขับรถระวังนะจ๊ะ ครับ ใครเป็นเจ้าของกิจการก็มาสปอนเซอร์ซีรีส์ได้นะฮะ ถ้ามีนะครับ จะได้มีสักทีหนึ่งเนาะ เดือนไหนวันที่เดือนสิงหาวันที่สิบหกครับ วันศุกร์ครับ เอาเวลาตกฟากด้วยไหม ไม่ได้นะครับ ถ้าเอาไปก็ดูดวงให้ด้วยนะ ต่อเครื่องกทมนี่ถือว่าไปกทมไหมคะ ใช่ อย่างน้อยๆเราก็เดินออกจากเกตมานิดนึงแล้วก็กลับเข้าไปนะครับ แล้ววันนี้ทำข้อสอบได้ไหมครับ คุณต๋อมแต้ม หวังว่าจะทำได้ แล้วก็หวังว่าจะสอบติดตามที่ตั้งใจไว้นะครับ วันนั้นเห็นอยู่ท้ายรถถือถังน้ำอยู่ค่ะ <laughs> ครับ ช่วงนี้คนเห็นเยอะขึ้นนะฮะ และคุณก็จะเห็นกันต่อไปอีกยาวๆเลยครับ เพราะว่าลูกค้าต่อสัญญา ถ่ายเพิ่มด้วย เฮ้ยทุกคน ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะ แต่ว่ามีคนมาบอกแล้วว่าเห็นแล้ว ก็คือ อ่า สปริงเกิลเขาซื้อป้ายโฆษณาที่เป็นดิจิตอล ลองดูถ้าเกิดเจอเขาก็น่าจะเจอผมด้วยแหละนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ระวังพวกสัตว์มีพิษกันด้วยนะคะ เมื่อกี้เจ๋งก็เจอ เจอตัวอะไรมาครับคุณเจ๋ง ผมเจอ ผมเจอแค่แมลงเนี่ย เมื่อกี้มันบินเข้าบ้านมา ทางนี้ขี้เกียจไปหาหมอค่ะ ขั้นตอนเยอะเกิน ขี้เกียจรอ เฮ้ยทุกคนมันมี มันมีแอป มันมีแอปแบบหาหมอออนไลน์อ่ะ ผมใช้หลายครั้งเหมือนกัน เขาส่งยามาให้ที่บ้านก็สะดวกดีนะครับ อืม เสียใจด้วยนะคะ ครับ สิบหก เดือนนี้ก็วันเกิดนี้ วันเกิดหนูแฮป แฮปได้ไหมลุง วันที่ สิบหก ถ้าผมไลฟ์เดี๋ยวผมจะมาสุขสันต์วันเกิดอันดาอีกทีนึงนะ แต่ว่าวันนี้ก็เอาอย่างนี้ไว้ก่อน Happy Birthday ล่วงหน้านะครับ อันดา ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีเพื่อนก็ขอให้เจอเพื่อนดีๆ เจอครูดีๆ นะครับ มีกิจกรรมอะไรก็พยายามร่วมให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่าในรั้วโรงเรียนเป็นช่วงเวลาที่ทำไปเถอะผิดพลาดยังไงมันมีโอกาสให้แก้ไขได้เรียนรู้นะครับ ถ้าเราไปผิดพลาดตอนที่โตแล้วเนี่ย หรือไม่เคยทดลองทำอะไรมาก่อนเลย โตแล้วไปเจอปัญหาเราอาจจะเสียดายที่แบบไม่เคยได้ฝึกทำอะไรมาก่อน ครับผม คุณไข่มุกชอบฟังโลโซฮะ ไม่ไปนะฮะ ได้ทำค่ะลุง แปลว่าทำ ทำได้แหละ เออ เนาะ เก่งอยู่แล้ว <laughs> มีคนเห็นท้ายรถบอกว่าขอแยกทางกันด้วย เออ ไม่ต้องตามเขาไปตลอดหรอกฮะ เพราะถ้าตามเขาไปก็คือคุณต้องไปส่งน้ำกับเขานะ ยังไม่เห็นคลิปเลยค่ะ พยายามหาอยู่จริง ผมก็จะพยายามถามไปที่เอเจนซี่เหมือนกันว่าแบบ ไหนอะ ออนแล้วทำไมไม่เห็นส่งให้ดูมั่งเลย ถ่าย ถ่ายเยอะมากจริงๆทุกคน มันมีหลายซอต หลายช็อตหลายซีนมาก แต่ทุกซีนก็คล้ายๆกัน <laughs> เจอตะขาบงับ เจอตะขาบ ตะขาบงับก็คือตะขาบกัดเหรอครับ ตาเจ็บแต่ก็จับบ่อยซะด้วยนะ เออจริงมันไม่รู้ มันไม่รู้ตัว มันรู้สึกรำคาญ มันก็จะเอามือไปดึงรั้งมันลงหน่อย ดึงให้มันหายคันนะ ขอโทษ ตีมือนะ ขอบคุณค่ะลุงพูดจบหนูง่วงเลย เออ นะ ก็เดี๋ยวจะต้องแยกย้ายกันไปนอนแล้วนะครับ อีกห้าทุ่มสี่สิบห้าเดี๋ยวผมจะไป ใครอยู่เป็นเพื่อนกันได้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ เอ่อ พี่พิมกลับไปไลฟ์ย้อนหลังวันที่เจ็ดให้หน่อยได้ไหมคะ อ้าว วันที่เจ็ดที่ผ่านมาวันเกิดคุณทีมเหรอครับ Happy birthday to you วันหน้ามาเจอกัน เดี๋ยวจะอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้ด้วยจำนวนวินาทีที่ยาวเท่าๆกับ ชื่อกรุงเทพมหานคร เออ วันนั้นที่เอสพนาดได้ยินว่าคุณพีมทักผิดคนนะคะ อืม ผมทักคนผิดทุกคนครับ วันนั้นผมไม่มีสติใดๆ ทักผิดทุกคนจริงๆ ทักคนไหนถูกก็คือคนนั้น อืม แปลก เจอภาษาอังกฤษไปหลับใส่เลย เอ่อ ก็ไป ไปเตรียมตัวท่องใหม่เนาะ ถ้าคืนนี้ ถ้าคืน เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าปีนี้มันยังไม่ใช่ปีของเราก็ไม่เป็นไรครับ อ่านหนังสือเยอะๆ เตรียมตัวเยอะๆ เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ ปีนึงมันสอบตั้งหลายรอบไม่ใช่หรอ ใช่ไหม ลองดู ส่งมาให้ในบ้านด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์ฟรี หมายถึงตัววิดีโอใช่ไหม เออ ผมอยากเห็นเนาะ ทุบลุง อย่าทุบกันเลยครับ กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีนะฮะ ช่วยตีไหมคะ หาไม้เบสบอลให้ค่ะ แค่จับมือ แค่เอามือไปจับตามันคือขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกคนผมว่า คือผมไม่ได้กดฟิลเตอร์นะ แต่ผมขอเช็คดูหน่อยได้ไหมว่ามันคือฟิลเตอร์อยู่ปะวะ กดยังไงแล้วอะ ผมรู้สึกว่าตามันหวานเวอร์ เอาจริง อ๋อ อยู่ setting ป่ะ ไม่ใช่ มันอยู่ตรงไหนอะ หาไม่เจอ เที่ยงคืนก็อยู่ไหวค่ะ ครับ แต่หมอน่าจะด่าผมอีกทีตอนที่กลับไปหาเขาอะนะ ขอบคุณคุณ Apple สำหรับใจส้มนะฮะ ย้อนไปวันที่หนึ่งด้วยค่ะ อ่ะ ทุกคนมาเจอผมมาทวงได้เลยนะฮะ จะ Happy Birthday ทุกคนให้ ยาวเท่ากับ ยาวเท่ากับหนึ่ง หนึ่งลมหายใจของคุณ คุณพูดได้ยาวเท่าไหร่ผม คุณกั้น คุณพูดลากเสียงยาวได้แค่ไหน ผมจะอวยพรคุณให้ยาวได้ เท่ากับจำนวนวินาทีนี้ แบบวินาทีนั้นนะ ลุงจะลืมก่อนไหมใช่ จริงๆขี้ลืมมาก เตือนได้นะครับ ก่อนอื่นต้องมีเวลานะคะ คิวแฟนคลับยาวนะสิโอสาธุ ก็ ยาวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะ เคลียร์ให้ ตอนนี้พี่ยศบอกมาแล้วว่า เอ้ยทุกคนมันจะต้องมีนู่นมีนั่นนะ ถ้าบอกว่าถ่ายรูปอย่างเดียวคือถ่ายรูปอย่างเดียวนะ อย่าถ่ายวิดีโอนะ โอเค ตอนนี้ผมรู้แล้วนะครับ ขอให้มีเถอะแหม ลุงไม่ลืมหนูหรอกตะโกนไปลุงคำเดียวก็รู้แล้วใครใช่ จำเสียงได้นะ ไหนก็ไหนๆก็เปิดบ้านแล้วรับงานวันเกิดไปด้วยเลยไหมครับ อืม <laughs> ยังไม่ต้องก็ได้ผมชอบไปงานวันเกิดคนอื่นมากกว่านะครับ ลุงพี่วันเกิดหนูเลี้ยงหมูทะหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปขอเงินพี่ยศให้นะครับ พอดีช่วงนี้ช็อตนิดนึง ตาหวานไม่ไรตาใกล้จะปิดแล้วค่ะ จริง <laughs> จริง พอมัน พอตามันบวมข้างนี้แล้วขี้เกียจ ขี้เกียจฝืนนะแล้วมันก็ดึงให้อีกข้างหนึ่งง่วงด้วย เหมือนกันเลย ขอบคุณคุณวอนะครับ หัวใจนะฮะ ขอบคุณคุณ Apple นะฮะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะมาทวงเออ ขอให้มาเถอะ ขอให้เจอเถอะปะโถ อยากยัดเยียดโปรเจกต์วันเกิดให้เลยค่ะ มีเมื่อพร้อมแล้วกัน อ่า ผมบอกอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่อยากจัดให้ แต่ว่า อืม มี มีเมื่อพร้อมในที่นี้ก็คือเราจะไม่เจอกันที่สีลมปาร์คนะครับ เราจะเจอกันที่ราชมังครับ มันต้อง ใหญ่เบอร์นั้นนะ แต่ถ้าซีรีส์ on แล้วห้ามไปเจอ เฮ้ย ทุกคนรู้ได้ไงว่ามันจะมีซีรีส์อ่ะ มันจะมีจากที่ไหนอ่ะ เอ้ย ผมบอกได้เหรอเนี่ย มีใครแอบบอกใคร ใครหลุดไปหรือเปล่า ผมไม่ได้พูดอะไรนะ ถ้าพี่กวางดูอยู่ก็คือผมไม่ได้พูดอะไรนะฮะ วันเกิดพี่นนท์หนูอาจจะไปเจอลุงพีม เออ มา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  ผมจะ ผมยังไงผมต้องไปวันเกิดพี่นนท์ให้ได้นะครับ แล้วก็จะไปเจอทุกคนวันนั้นนะฮะ วันพี่พีมเกิดวันเดือนปีไหน โอ้เอาปีด้วยเลยเหรอ สิบหกสิงหาครับ วันศุกร์ครับ ปีละไว้ก่อนแล้วกันนะ ราชมังนี่ลุงจะไปเตะบอลใช่ไหม ใช่ จะชวนทุกคนฮะ เตะบอล เราจะรวมทีมให้ได้นะครับ เอ่อ สองทีมทีมละ สิบห้า คนนะ มีตัวสำรองด้วยนะครับ แล้วก็คนดูราชมังบรรจุได้ สี่หมื่นห้าพัน ใช่ไหม รอ เราจะรอให้บ้านเราใหญ่ขนาดนั้น แล้วเราจะไปจัดที่ราชมังกันนะครับ แต่ร้อนหน่อยนะทุกคน อาจจะเลื่อนไปจัดช่วง ธันวาแล้วกัน ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้อะไรอ่ะ เจ็ดสิงหาไหมพี่วออันดาพี่เพิ่งพูดไป <laughs> ว่าพี่เกิดวันไหน ก่อนที่อันดา อันดาเพิ่งถามไปนะ อ๋อ เดาเอาใช่ไหม อ้าว ก็ หวังว่าจะมีซีรีส์เข้ามาเยอะๆนะครับ เป็นรับชงรับเชิญเคยไปถ่ายไว้ก็ขอให้ได้ออนสักทีเนาะ จำได้แค่สิงหา เดี๋ยวในบ้านเบสจะทำรายละเอียดไว้ให้นะครับ ลุงเกิดวันเดียวกับหนูลืมจริงปะเนี่ย อ๋อเออใช่ เฉพาะวันที่เนาะ ไปจัดคอน ใช่ เราจะชวนพ็อกซี่ไปด้วยนะครับ ชวนเพอร์เซสไปด้วย แต่ว่าต้องชวน แขกพิเศษที่สุดก็คือต่อยอดแล้วก็ทุกคนในนี้นะฮะ ตื่นเต้นจะได้รู้ปีเกิดไหม อืม อย่ารู้เลย เดี๋ยวไม่ใช่อะไร เดี๋ยว ตอตอจะแบนผมนะครับ เหมือนที่น้องๆโดน ไม่ใช่ว่า อายุน้อยเกินนะ แต่คืออายุเกินนะครับ ไม่ อ๋อ หนูพิมพ์ก่อนจะลุงจะบอกเหรอ จริงเหรอ ผมบอก ไปเมื่อประมาณ ยี่สิบห้า นาทีที่แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะมีซีรีส์ค่ะ ไม่ได้พูดอะไรนะครับ มีก็ดี ไม่มีก็ไม่รู้ครับ อุ๊ย ลืม ลืมตัว กดหัวใจ วันเกิดลุงต้องมาเป็น เอ็ม ซี สัมภาษณ์ตัวเองนะลุง เออเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็น อ่า คุณพิมพ์สวัสดีครับ อ้าว สวัสดีครับคุณ เอ็ม ซี เป็นยังไงบ้างครับวันเกิดปีนี้ อายุครบเท่าไหร่แล้วครับ อ่า จริงๆดีใจมากเลยนะครับที่ทุกคนจัดให้นะครับ อายุปีนี้ก็ครบ แอ สนุกไหมทุกคน เหมือนคนบ้าเนาะ บอลเขาเตะช่วงทุ่มหนึ่งค่ะ ไม่ร้อน คุณเคยดูบอลช่องสามไหมครับ คุณเตะกลางวันฮะ อดใจรอชมนะครับ ชวนก็อตเซเว่นไปด้วยสิ ได้ คุณเจ๋งซื้อหุ้นต่อยอดเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะเอาเงินที่มีไปจ้างเขานะครับ ชวนบัสไปด้วย นั้นต้องยุไปแล้ว เอ่อ ชวนบัสไปด้วยได้อยู่แล้ว แต่ต้องยุไปแล้ว ต้อง ต้องยุไปแล้ว คุณแต้มแต้มพิมพ์อีกทีได้ไหม ไม่ไปค่ะหยอก ไม่เป็นไรค่ะ ไปก็ดีใจ ไม่ไปก็ไม่เป็นไรค่ะ เดาได้ไหมคะปีเกิด เอ่อ อย่าเดาเลยค่ะ เดาอายุก็ ก็ได้แหละค่ะ แต่เดาเฉยๆ เดาในใจนะฮะ พี่พิมพ์เกิด สิบหก สิงหาค่ะทุกคน เราจะรวยไปด้วยกันค่ะ สาธุนะฮะ ไปเรื่อยมาก เอาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวขอให้พี่ยศไปเป็น เอ็ม ซี ให้ เฮ้ยทุกคนผมมี เอ็ม ซี ใหม่มาอยากนำเหนอ จริงๆทุกคนเคยเห็น เขาแล้วแหละ เคยเห็นงานเขาแล้ว แต่ผมประทับใจ skill การเป็น เอ็ม ซี ของเขามากนะฮะ เดี๋ยวจะลองไปทาบทามดูครับ คนคนนั้นก็คือ คุณไตรภพลิมประพัฒน์นะครับ คุ้มจริงใช่คุณเจ๋งซื้อหุ้นแล้วไปจ้างก็อตเซเว่นนะครับ บัตรต้องไปอยู่แล้วบัตรไม่ไปก็ไม่ครบต่อยอดสี่ใช่ตอนนั้นต่อยอด ตอนที่เราจัดที่ราชมังตอนนั้นต่อยอดอาจจะมีศิลปินประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คนแล้วก็ได้นะครับก็คือทุกคนที่อยู่ในราชมังก็คือเป็นศิลปินต่อยอดทั้งหมดเลย แล้วจะไปดูช่องสามทำไมล่ะคะดูบอลไทยสิคะอ๋อครับก็หมายถึงตอนที่ช่องสามเขาจัดเขาไป เขาเตะกันกลางวันไง ทำไมทุกคนอยากรู้ปีเกิดรู้แล้วไปทำแล้วเอาไปซื้อหวยเดานะฮะว่าเขาจะเอาไปซื้อหวยกันครับ อ่านเม้นยังไงให้หนูนึกว่าลุงค้างเออทุกคนชอบบอกว่าผมอ่านเม้นช้าแต่ผมเป็นคน ชอบ จะจับ ตีมือ แต่ผมเป็นคน ลงรายละเอียดมั้ง น้องทีนกรีดเอ้ยผมยังไม่ได้พูดเลยว่าใครนะฮะ ไตรภพติมพัฒน์ตหาก ซื้อหวยค่ะหนูอาจจะเดาปีเกิดพี่ผิดก็ได้ให้ลองเดาเจอกันเดี๋ยวมามามาคุยกันต่อหน้าเลยครับ พี่พีมจะตีแฟนคลับครับเพราะตีมือตัวเองครับผมเอาเผลอจะเอามือไปจับตาอีกแล้วครับ เล่นหวยอย่าตีเดี๋ยว เอ ไอ จับ อ๋อเหรอจริงป่ะ จริงป่ะเนี่ย สงสัยเด็กพวกนั้นที่โดนแบนเพราะว่าอย่างนี้แน่เลย หนูไปกินข้าวก่อนนะเอ้ยกินดึกจังเลยอันดาอ๋อวันนี้วันเสาร์ ทุกคน ไว้เดี๋ยวมาใหม่ นะครับถ้า TikTok ถ้าต่อต่อเขายังไม่แบนผมผมก็จะ พยายามหาเวลามาเจอกับทุกคนให้มากขึ้นนะครับถ้าทุกคนไม่เบื่อ นะฮะ ไม่สบายโอ้กินยาด้วยนะครับส่งในนี้ไม่ได้หรออาจจะผิดไงไม่เป็นไรก็มาทายกันดูต่อหน้าดีกว่าเออ เจอกันครับทุกคนขอบคุณเอ้ยโอ้โหขอบคุณคุณ ณัฐจารุพลนนท์จารุพัฒน์นะครับสำหรับใจส้มนะฮะ ไว้เจอกันขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนขอบคุณสำหรับทุกๆสติกเกอร์ที่ส่งมาให้นะครับจริงๆอย่างที่ผมเคยบอกแหละไม่ต้องส่งให้ผมเยอะ เอ่อส่งให้คนละอันดอกไม้คนละดอกก็ดีใจแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนฝันดีเจอกันพรุ่งนี้วันพระใครไปวัดทำบุญก็ อนุโมทนาบุญด้วยผมก็จะไปเหมือนกันนะครับ บ๊ายบาย